ครับกราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับครับสำหรับคลิปนี้ก็มีงัวโคมแม่ลูกอ่าไทยกลางเนาะครับมาแบ่งพี่น้องไปเลี้ยง อ่าก่อนอื่นก็ต้องขอนำเรียนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านว่างัวทั้งคอกเฮานี่บริการส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับนอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตรที่ส่งฟรีให้แล้วถ้ามันไกลกันหนาเจียด อ่าก็ต้องมีค่ารถค่าน้ำมันเพิ่มนะครับแล้วแต่ตกลงกันได้ครับบ่ได้ว่าคิดเป็นกิโลหรอกครับพี่น้องครับ อ่าบ่บ่หลายใหญ่ห้างบ่มองขายเด้อครับพี่น้องครับเพราะว่าบ่แพงไปกับบ่มีประโยชน์หยังผมสิเปิดราคาหมองขายเลยเด้อครับพี่น้องครับอ่า มาเมืองคมเรียกนี่ก่อนครับเป็นแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองนะครับแม่ร้อยสามสิบบวก ลูกไส้อายุอ่าสี่เข่าสามเดือนครับพี่น้องครับ อ่าส่วนทรงองค์เอวน้ำนมแม่ก็ถือว่าใส่ได้เด้อครับพี่น้องครับตัวลูกไส้ก็ถ้าภาษาไทยบ้านเว้ากันก็ว่าบูบูอยู่ครับเนื้อหนังดีอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับกินยาดีผูกรามได้ง่วนิสัยดีเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ก็ง่วโบดเครื่องดำครับพี่น้องครับ ใจลูกแดงๆอ่า สำหรับราคาขายนะครับพี่น้องครับเอาไป หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องครับบริการส่งฟรีอย่างที่นำเรียนครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมา ศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ กินยาดีครับพี่น้อง อ่าบัดนี้มาเมืองแม่ลูกเมียคมนี่ครับเป็นงัวอ่างๆพลๆลูกหมูครับลูกตัวที่สองเช่นกันแม่ร้อยสามสิบห้าบวกลบสองครับลูกสาวอายุสองเดือนนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจูงไม้เมืองครับพี่น้อง นี่ครับจับใบไงจูงไง แม่ได้อ้างได้พลๆครับน้ำลึงดีครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกสาวก็โตพ่อเมืองอยู่ครับพี่น้องครับ ลูกสาวอ่าอายุสองเดือน นี่ครับตัวเมีย อ่า สำหรับคมนี่เอาไปหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทเลยครับพี่น้องครับ บริการส่งฟรีอย่างที่น้ำเลี้ยนไปครับพี่น้องครับ นี่ครับเมืองชัดๆครับพี่น้อง อ่างๆพลๆดูกหมูครับ อ่าบัดนี้ ถ้าพ่อแม่พี่น้องยกสองโคมครับพี่น้องครับ อ่า เอาไปในราคาสุดคุ้มครับยกสองโคมเอาไปในราคาแชร์สามหมื่นบาทเพียงเพียงเด้อครับพี่น้องครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับกฎกติกาทางข้อก็เช่นเดิมครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันอย่าโทษความสะใจนะครับพี่น้องครับ อ่า มากิลีโทรมาหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับพี่น้องครับบ่มากับแชร์บอกผ่านครับพี่น้องครับ บ่เข้าใจประการใด อ่าสงสัยประการใดก็โทรตามที่เบอร์ผมเก้าไว้ครับพี่น้องครับก่อนที่ซื้อปรึกษากันภายในครอบครัวเห็นดีน้ำกันก็จ้องคอยซื้อนะครับพี่น้องครับ ถ้าไม่เห็นดีน้ำกันอย่าซื้อไปเด็ดขาดครับพี่น้องครับ นี่ครับ งัวพ่อเลี้ยงครับเป็นแม่ไทยกลางครับลูกผสมบามันครับพี่น้องแต่สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ สียกสีแยกเลยไหมครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องอีกเช่นเดิม ได้เข้ามารับชมคลิปเข้ามาติดตามเข้ามาอุดหนุนช่องน้อยๆที่สั่งสรรค์ผลงานโดยบ่มีคอนเทนต์ครับพี่น้องครับเน้นแบ่งปันเน้นขายความจริงใจด้วยครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ